แบบบำนาญแบบนี้นั่นก็คือแบบบำนาญที่ชำระเบี้ยประกันปีเดียวนะคะ
ค่ะ
พบกับกิ๊กในช่องประกันในทุ่งลาเวนเดอร์เช่นเคยค่ะ คลิปนี้กิ๊กจะพูดถึงการทำประกันแบบบำนาญอีกรูปแบบหนึ่งซึ่ง ในท้องตลาดอาจจะไม่ค่อยเจอนะคะ แต่กิ๊กคิดว่าแบบลูกค้าที่ติดต่อประกันในทุ่งลาเวนเดอร์มามักจะสนใจแผนบำนาญแบบนี้นะคะ แบบบำนาญแบบนี้นั่นก็คือแบบบำนาญที่ชำระเบี้ยประกันปีเดียวนะคะ บางท่านนะคะก็ยังไม่คุ้นเคยนะคะ ว่าเราจะทำประกันแบบบำนาญที่จ่ายเบี้ยปีเดียวได้หรอทำประกันแบบบำนาญไม่ต้องจ่ายเบี้ยประกันแบบต่อเนื่องในทุกๆปีหรอ แบบต่อเนื่องในทุกๆปีเราก็มีนะคะ แต่แบบที่จ่ายเบี้ยครั้งเดียวก็มีนะคะ ตอนนี้ของทางเมืองไทยประกันชีวิตเราจะมีแบบ แปดห้าศูนย์หนึ่ง นั่นก็คือสมัครทำได้ตั้งแต่อายุ ห้าสิบห้า นะคะ เน้นกลุ่มอายุ ห้าสิบห้า ปีไปจนถึงอายุ เจ็ดสิบ ปี นั่นก็คือชำระเบี้ยประกันปีเดียวนะคะ เริ่มทำปีไหนนะคะ ปีถัดไปคุณจะได้รับเงินบำนาญเป็นปีแรกเลยนะคะ แปดห้าศูนย์หนึ่ง นั่นก็คือเริ่มทำปีนี้เริ่มรับเงินบำนาญปีหน้านะคะ ปีถัดไปเลย และรับยาวต่อเนื่อง